ข้าว จัสมินอายุยี่สิบวัน เอ้ย ยี่สิบเจ็ดวัน ใส่ปุ๋ยหนึ่งตัน กระต่าย ยี่สิบลูก หนาวมาหลายวัน ข้าวยี่สิบเจ็ดวัน ใหญ่เบ้อเร่อเลย อัดน้ำไว้ มันสูงหนีน้ำ ใบแดง หนาวมาหลายวัน ไม่เคยใส่ปุ๋ยหนแรกนานขนาดนี้เลย หนาว เชือกหมักด้วย ก็เลยอยู่ได้